อะไร
อย่าก้าว
ก้าวเรียนวิชาอะไรคะ ก้าวเรียนออนไลน์วิชาอะไร ฮะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เอ้า เหรอ
อย่า เอาขอยนี่หน่อยก้าว
ไม่
เดี๋ยว
เอาใครกระโดดข้ามกองไฟได้ ใครทำได้
ไม่
คนฟันหลอทำไม่ได้หรอก
เร็วๆก้าว ไฟมันจะลุกแบบเนี้ยพอก้าวเอามา
งั้นนางอ้อยทำให้หนูใหม่เลย
ทำอะไร
ไม่นั้น อันไม้อะ
จะทำให้ใหม่
เดี๋ยว
เอาไม้มาทำอะไรอ่ะ
จะมาถูเป็นไฟใช่ป่ะเอาทำให้แล้วไหมเหรอ
ได้ยังเนี่ยข้าวเหนียวอ่ะ
ยังเลย
ยังครับยัง
พี่กัน
เดี๋ยวติ๊กไปแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยว
นี่เราเผาเนี่ย
มันจะเรียนวิชาจีข้าวจีใส่ไข่
เอามานี่เอามาแบ่งน้อง ไอ้กันเอากันมาแบ่งน้อง ให้น้องถู
เดี๋ยว
จีข้าวจีใส่
เอามา
หนูตั้งสมาธิอยู่
ไก่
หนูว่าต้องแบ่งเป็นสองท่อนแล้ว
นอนนี้ด้วย
อย่าเพิ่งจับเดี๋ยวน้าเอาไอ้นี่ออกก่อนน้าเอาคมออกก่อน
เอาอะไร
เดี๋ยวมันบาดมือ
ได้ ต้มน้ำ
ไหน
นี่
น้องกันไป
ไฟอยู่ข้างล่าง
น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน
โอ้ยเป็นไฟเลยนะ อย่าเพิ่งของก้าวตัวนี้ของก้าวเอาเล็ก
ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน
เป็นเด็กต้องเอาเล็ก
เดี๋ยว
ถือไว้อันนึง เดี๋ยวน้าจะหาสำลีให้
พ่อ
เดี๋ยวก็ลุกเป็นไฟ
จ๊ะ
มีอะไรลองเปล่า
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยก้าวยา
นี่ของตัวเองอยู่นี่ของพี่กันตรงนู้นเอาตัวไหนเอาตัวนี้เอา
ค่อยๆ
หัวเป็นไฟเลยนะ
พ่อมีค้อนไหมอ่ะ
อะไรทำอะไรคุก
หนูจะทุบให้กลายเป็นการ
เป็นหม้อข้าวหม้อแกง
ทุบ ทุบอะไร
สองอันไม่ใช่เหรอ
ทุบเนื้อ
ไม่ของไอ้นี่ของหนูของก้าวไปไหนก็ไม่รู้ไม่ยอมเก็บเอง
มีค้อนไหม
เอาไปทำอะไร
เอาไปทุบนี่
ทุบทำไมอ่ะ
จะทำแกะสลัก
เหมือนหนูต้มของจริงเลย
โอ้
ทีนี้ก็เก็บกิ่งไม้
มาถ่ายรูปบรรยากาศกองไฟ
ข้าวของหนูก็มีเนี่ย
อะไร
อันนั้นมันของหนู
เอาแล้วของก้าวไปไหนอะ
ของก้าวหายแล้ว ไม่ยอมเก็บเอง
อันไหน แม่เอาโทรศัพท์เครื่องเก่าแม่ไปเก็บ
เอามาเก็บเอามาเก็บ
เอามาแกะเอามาแกะอะไร
เฮ้ยมาคนละชุดกันเนี่ยเหรอไปไหนอะ
อะไรคือว่าคนละคือ
สงสัยไอ้หมาฆ่าไปแล้วมั้ง
โอ๊ยทำไมไม่ใส่รองเท้าล้างเท้าก่อนเข้าเอ็นนะ
ทำกิ่งไม้เลย
หนูอยากต้มน้ำด้วยอ่ะ
ต้มอะไร
มันมีแค่อันเดียว
ถูไฟให้มันติดก่อน
ก้ามันมีแค่
ถูให้มันติดก่อนไฟอ่ะ
ไฟติดแล้วแต่ว่ามีปัญหาแค่อย่าง
ไม่ใช่ถูนะบนไม้ไผ่ให้มันติด
ไม่หนูจะแกะสลักก่อน ให้เป็นชื่อหนูเอง
ชื่ออะไรอ่ะ
แล้วกูก็ ชื่อก้าวอย่างเดียวก็พอ
ทำไมมันยาวหรือนพเก้า
งั้นแกะเป็นรูปดอกไม้ดีกว่า
อุ้ยเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราอยู่หน้าร้อนไม่ใช่หน้าหนาวแล้ว
ก็เนี่ยหน้าร้อนหน้าร้อนขาร้อนตัวก็ร้อน
พ่อหน้าร้อนแล้วทำไมพ่อยังใส่แขนยาวเลย
ขา เอ้าก็พ่อแขนสั้นไงเลยต้องใส่แขนยาว
อุ้ย
หน้าผากหนูเริ่มจะมียุงกัดแล้วเนี่ย
<chuckles>